เอาละหลังทำการคัดกิ่งคร่าวๆออกไปแล้วคร่าวๆ โอ้ยอยากพูดกลางก็พูดไม่ได้สักเข้าสักที เอพี่น้องทำการเข้าลวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวตอกพระร่วงกลุ่มกอดอกสีขาวคนไหนอยาก เอ่อเห็นรูปไม้โจ๊บไม้อะไรก็ไป search หาดูเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ของผมขายกินหมดแล้ว เป็นไงครับพี่น้องครับสำหรับไอ้ ข้าวตอกพระร่วงกลุ่มกอของผม ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้สี่ห้าวันติดต่อกันเลยพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียวสวน Korat Bonsai Farm แต่ดูฝนมาเต็มตัวนะมั้งครับพี่น้องเลยฝนตกก็เช้าทุกวันตกมาสี่ห้าวันติดต่อกันแล้ว แรงมั่งเบามั่งสลับกันไปตลอด เลยออกสวนไม่ได้ออกพื้นที่ เอ่อที่จะพาไปเที่ยวสวนเพื่อนก็ยังไม่ได้ช่วงนี้มาทำไม้สวนผมต่อก่อนละกันเนาะ วันนี้ก็เปลี่ยนมาทำเป็นไอ้อันนี้แล้วกันข้าวตอกพระร่วง เชอรี่เพมหน้าทำมาหลายต้นละ นี่ ข้าวตอกพระร่วง ถ้าสายบอนไซจะรู้จักดีเนาะถ้าคนไหนยังไม่เล่นบอนไซก็ลอง search หาดูนะครับเป็นไม้ยิ่ง ชนิดหนึ่งที่น่าเล่นนะ เป็นดอกสีขาวเวลามันสมบูรณ์แล้วมันจะออกดอกสีขาวเล็กๆอ่ะสีขาวเต็มต้นเลยอ่ะน่ารักดีสวย แล้วใบก็จะคือเขียว อ่าตัดกระดอกสีขาว วันนี้จะไปทำการวางโครงสร้างเข้าลวด กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาต้นไหนให้พี่น้องดูดี คือ คลิปนี้ว่าจะเน้นน้ำไม่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ว่าว่าจะเน้นเนื้อไม่เน้นน้ำแต่ก็เอาเป็นเนื้อสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์น้ำสักเจ็ดสิบแล้วสักเพเหระสักสิบนี่ก็หนึ่งนาทีกว่าแล้ว นี่ต้นนี้ก็โครงสร้างเป็นไม้กลุ่มกอ เดี๋ยวเอาไม้กลุ่มกอก่อนแล้วกันนะพี่น้องเพราะว่า ต้นนี้นี่พิจารณาแล้ว ตัดสามทีก็เซ็ต หมายถึงเป็นโครงสร้างเนาะมันจะ มันจะไม่ได้อะไร คือไม่ได้ทำอะไรมากตัดเก็บๆก็เซตอ่ะมาดูไม้ต้นนี้กันดีกว่า เออข้าวตอกพระร่วงเน้นย้ำว่าข้าวตอกพระร่วง เดี๋ยวมาดูกัน ดูโครงสร้าง เดี๋ยวเอาของโลบก่อนนี่ของโดบบำรุงร่างกาย นะ พร้อมยังพี่น้องไป ก่อนจะมาทำการตัดคัดกิ่งวางโครงสร้างคร่าวๆมาดูภาพโดยรวมก่อน ก่อนนะครับ ภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไรพี่น้อง before after เออประมาณนั้นแหละ เอออยากลองพูดมั่ง <laughs> นี่มันจะรกๆแต่เป็นไม้ต้นเดียวกันนะครับพี่น้อง นี่ อยู่บ้านเซิงสางสวนเซิงสางอีกหลายต้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดแผนนะวันหยุดจะไปคุดมาเพิ่มอ่ะ เราจะออกทะเล นี่ภาพโดยรวม เป็นไม้ต้นเดียวกัน แต่ว่ามันแตกออกเป็นกอ เนี่ยเป็นไม้กิ่งชำพี่น้อง ภาพโดยรวมเด้อมันจะสะท้อนเงาหน่อยเพราะว่าใช้แฟลชช่วย ไฟบ้านมันไม่พอนี่ถ่ายตอนตีห้าอย่างที่บอกว่า ผมถนัดทำไม้ช่วงเช้าสมาธิมันจะดีเพราะไม่มีเสียงรบกวนอะไร เห็นไหมฟูฟูลกๆเดี๋ยวจะมาทำการตัดคัดกิ่งกันพี่น้อง หาโครงสร้างคร่าวๆซึ่งมีความคิดอยู่ในหัวระดับหนึ่ง อ่ะลุยลงมือ ทำการตัดพวกกิ่งล่างออกก่อนพี่น้องเพราะเราต้องการโชว์ลำต้นแล้วก็ไม่จำเป็น อันนี้เป็นไม้รูทฟอร์มไม้หลงเหลือขุดมาประมาณสามร้อยต้นเหลืออยู่ประมาณยี่สิบต้นเนี่ยแต่ว่ามันไม่สวย แต่พออยู่ไปนานๆมันก็เริ่มมีกิ่งก้านมีฟอร์มมันก็เริ่มดูดี นี่ อันไหนกิ่งแห้งตายคัดทิ้ง พวกนี้ปล่อยไว้ก่อน ผมอยากโชว์ตรงเนี้ย นี่ผมจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้า เพราะว่าเห็นมันที่จริงมันต้องยกสูงนะ ยกสูงขึ้นมา อิสโอ้โหรากแน่นกระถาง เนี่ยเนี่ย ผิวพรรณเก่าแก่ดิ ข้าวตอกพระร่วงนะ บางคนก็เรียกดาวกระจาย ด้านนี้เป็นด้านหน้ากิ่งนี้มันจะบังเอาออกโอ้มันพุอยู่แล้ว อ่ะตัด ตัดตัด ไม้สไตล์เขียวจะอยู่ประมาณนี้เลยพี่น้องอันนี้อยู่ใต้ตัด เอาให้มันโล่งไปเลย ตัด อะไรกิ่งตาย ตัดเอาละ อืม คุมคร่าวๆไปก่อน เห็นไหมเริ่มเริ่มเห็น ชัดเจนแล้วไหมพี่น้อง ความ เขาเรียกอะไรล่ะบีทเก่า นี่เหลืออยู่บ้านแม่ยายประมาณร้อยต้นเดี๋ยวไม่มีถ้าไม่ผิดแผนนะได้ไปคุด อันนี้ปล่อยไว้ก่อนเอาไว้เข้าลวด กิ่งนี้ตาย เนี่ยเป็นไม้รูทฟอร์ม เออนึกได้ว่าจะเคยจะทำคลิป รีวิวเครื่องมือว่าแต่ละชนิดแต่ละอย่างใช้แบบไหนยังไงเพราะหลายท่านก็ทักหลังไมค์มาถาม ว่า ควรใช้เครื่องมือแบบไหนอะไรก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าเห็นผมมีเครื่องมือ เยอะ แล้วมันใช่อะไรมั่งทำไมถึงต้องใช้เยอะเดี๋ยววันหลังว่างๆอย่ามาคุยกัน เพราะว่าผมก็เร่งจะเอาไม้ไปลงเสริงสางให้ ไปลงสวนสวนสองบ้านแม่ยาย ว่าช่วงนี้หน้าฝน เทวดาจะได้ช่วยเลี้ยงมั่ง จะได้โตเร็วๆมีไม้ขายให้พี่น้อง นี่จะเป็น ต้นต้นสอง นี่ต้นเมน ต้นรองลงมาอันนี้เป็นกิ่งด้านหลังซึ่งเดี๋ยวต้องทำการตัดทด จะไม่ให้ยาวก็ยาวจนได้เลย แต่มันก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องสักยี่สิบนาที ก็ดูดูช่วยดูดูกันมั่งก็ โดดๆกันมั่ง <laughs> ทำบอนไซจะมาแบบปุ๊บปั๊บจบมันก็ดูไม่รู้เรื่องอีกเนาะพี่น้องดูไปก็ ถ้าไม่สาธยายไม่เล่าให้ฟังมั่งว่าทำไมตัดแบบไหนอะไรยังไงมันก็ นั่น แต่จะมันเน้นสาระเพียวๆมันก็ ในความคิดผมนะ ผมก็ ไม่ถนัด แล้วผมก็ไม่ใช่สไตล์สาระด้วยดิ คัดเอากิ่งที่มันตายออกก่อน ไหนตัวไหนนะ นี่คีมใหญ่ไปนะต้องใช้เล็กกว่านี้ อตอนนี้มันอยู่พับใน คือโค้งใน เนี่ย ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ แต่มาเห็นแล้วมันอยู่ช่วง ช่วงโค้งเห็นไหมลำต้นโค้งเรามันมาอยู่ช่วงในอย่างเงี้ย ตามหลักของบอนไซแล้วเขาไม่ให้เอาไว้หรอก โอเคตัดเลย เอาละหลังทำการคัดกิ่งคร่าวๆออกไปแล้วคร่าวๆ โอ้ยอยากพูดกลางก็พูดไม่ได้ถ้าเข้าสักที นี่เป็นกิ่งด้านนี้ ตัวนี้ต้องตัดทิ้งอ่ะพี่น้อง เอานี่มาเป็น กิ่ง หนึ่ง ของฝั่งนี้ อันนี้ก็ต้องตัดทดเข้ามาให้มันดูกระชับ อ่ะเดี๋ยวผมตัดก่อน คลุมๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จะพูดรัวๆรีบๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอารถออกไปเดี๋ยวจะไม่มีฉาก <laughs> อ่ะ ทำการตัดคลุมก่อนเพราะว่าไม้มันได้สเกลของผมอยู่แล้ว แต่ผมจะตัดแบบรีบๆรัวๆเลย เราค่อยมาดูการ บิดลวด การเข้าลวดตั้งทรงเดี๋ยวจะตัดคลุมๆให้หมู่ลกๆออกก่อน คือ ทำไมไม่เข้าลวดก่อนค่อยบิดหาบิดอะไร คือผมว่ามันรก เราก็มันเกิดจากความเคยชินเด้อพี่น้องเด้อถ้าคนไหนทำใหม่ก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปก่อน ค่อยๆเล็มตามอาจารย์สอนนั่นแหละแต่ผมนั้นมันรักไก่ <laughs> เล็ม ตัดเลย บอนไซสไตล์ผู้ช่วยเขียว ก็ไม่ถึงกับรักไก่จนถึงขนาดแบบ นั่นน่ะยังไงดีล่ะ กลัวพูดไปแล้วจะไปเข้าเข้าตัวเข้า อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำไม้เฉพาะตัวของผมเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสากัน กิ่งไหนกิ่งไหนก็เอาออก ที่มันจะอยู่ในโค้งในพับอย่างเงี้ย อืม มันก็ต้องทำการ ทด อ่านี่บังบังหน้าไม้เอาออกเนี่ยคือเราจะเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ เอาออกก็ชิดเดี๋ยวยาทาแผลค่อยทาตามหลังเอา เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วไหมล่ะ เนี่ยวิธีผมก็จะอย่างนี้แหละพี่น้องคือผมจะตัดทดก่อนแล้วผมถึงมาเข้าลวดตามหลัง ว่าไม้ปล่อยฟูไว้แล้ว ความสนุกของผมนะทำไม้อยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่การ มานั่งตั้งโครงสร้างอะไรอย่างนี้แหละ ผมมีความสุขตรงนี้มากกว่าที่จะไป เอ่อทำลวดแบบอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ bonsai แบบ เออพูดไม่ถูกอย่าไปพูดมาเลยนั่นก็ เดี๋ยวจะพูดผิด คิดถึงงาน meeting คิดถึงงานประกวดเด้มาอะไรเขาจะให้ออกเที่ยวออกนั่นกันเนาะ ตัดทดไปก่อน เนี่ยคนไซก็เหมือนคนบ้าอย่างเขาบอกอย่างนี้แหละพี่น้อง เลี้ยงให้ใหญ่แล้วก็มาตัดให้เล็ก แต่ก่อนแม่เนี่ยถามเรื่อยมึงบ้ามันไม่เขียว คุดตะโกต้นหนึ่งมาใหญ่เป็นเสาสูงเป็นเมตร มาถึงบ้านก็มานั่งตัดนั่งหั่นเหลืออยู่คืบนึง เรามานั่งรถตอเขาเรียกว่าเรียกว่ารถตอ ล้อเขียงเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้ว ได้แล้วโครงสร้างคร่าวๆอันดับต่อไปทำไงพี่น้องทีนี้ เข้าลวด เดี๋ยวกิ่งนี้ตาย เอาออก เห็นไหม ตัดไปตัดมาโกรน <laughs> เนี่ยที่เขาบอกว่าคนคนเล่นบอนไซเป็นคนบ้า ก็อย่าไปเถียงเขาเลยมันก็จริงเลย อ่ะเดี๋ยวเราทำการเข้าลวด เข้าลวดดูกันบ่อยแล้วเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนเลยพี่น้องเด้อมันจะได้ ไม่เกินยี่สิบนาที เดี๋ยวผมจะไปเข้าลวดแล้วมาคุยกันต่อ โอเคพี่น้องทำการเข้าลวดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยใช้เวลานาน มัวจะไปทำธุระมาบีดไก่ที่โน <laughs> คือถ้าตั้งกล้องใกล้เราจะไม่เห็น ไม่ถ้าตั้งกล้องไกลขนาดนี้ก็เอื้อมสุดแขน อ่ะเอาบีดเดี๋ยวทดลองก่อนเถอะ คือกระจายกิ่งให้มันเห็น ให้มันดูบิดบิด หน่อยนึงมันจะได้ไม่แข็งกระด้างอย่างที่เคยบอกนะครับถ้าเราไม่บิดช่วยเราก็เป็นการเปิดช่องไฟ เปิดพุ่มให้ไม้มันดูมีลีลามีความอ่อนช้อย แต่จะอ่อนขนาดไหนก็ ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ไม่ใช่คนอ่อนช้อยซะด้วยเดี๋ยว อ่าอันนี้ก็ตั้งเป็นยอด อันนี้ก็บิดกลับมานี่ เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นเป็นย้ำครับว่าเป็นข้าวตอกกลุ่มกอ ข้าวตอกพระร่วงกลุ่มกอดอกสีขาวคนไหนอยาก เอ่อเห็นรูปไม้โจ๊บไม้อะไรก็ไปเสิร์ชหาดูเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าของผมขายกินหมดแล้ว เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะไปขุดมาใหม่จากบ้านแม่ยาย อันนี้ผมก็บีดไปแล้วส่วนหนึ่งนะก่อนจะมานั่น คือกระจายให้มัน ไม่บังหน้าไม้นี่หน้าไม้ นี่ด้านหลัง นี่นี่ด้านหลัง นี่เป็นด้านข้าง เป็นไม้กลุ่มกอทรงสไตล์ ตามใจฉัน อืม นี่กระจายกิ่ง ตั้งยอด อืม คือมันต้องรอการแตกพุ่มอีกรอบนึงนะพี่น้อง มันถึงจะเห็น เป็นไม้อันนี้เป็นไม้โครงสร้าง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำ บิดคร่าวๆไปก่อนบางทีทำเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วผมก็ไปบิดใหม่แหละเพราะว่าตอนตอนบิดอย่างนี้อาจจะดูยังไม่นั่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันติดกล้องไง ถ่ายคนเดียว เวลาเอื้อมทำยิบทำมันจะลำบาก เนี่ย ให้มัน ให้มันไล่ระดับหนีกัน มีสูงมีต่ำ เนี่ยเห็นไหม คืออันต่ำกระจายออกมันจะได้รับแสงด้วยมันจะไม่ทิ้งกิ่งอันนี้ก็บิดหนีมาทั้งหน้านี่มาปิดเราก็รอพวกกิ่ง ตาใหม่นี่แตกขึ้นมา กว่าตาใหม่จะแตกขึ้นมาเราก็เข่าลวดโมเนี่ยกิ่งมันก็แข็งแรงอยู่ตัวแล้วเราก็ลื้อลวดออกแล้วก็เข่าลวดกิ่งที่เกิดใหม่ อันนี้ที่จริงยังไม่ควรตัดทวดหรอก เพราะว่ากิ่งยังไม่ได้สเกลไม้ ยังไม่ได้สเกลยังไม่ได้ขนาดแต่ว่าตัดไปแล้ว คืออยากให้พี่น้องได้เห็นทรงคร่าวๆ ทำการบิด กระจาย กระจายกิ่งอย่างที่บอกว่ามันจะได้เห็น โครงสร้างเห็น พุ่มไม้ เห็นรูปทรง บิดบิด เดี๋ยวบิดเสร็จแล้วจะมาทำการ เปิดหน้าไม้ถอนยกกระถางขึ้นมาให้พี่น้องได้เห็น อันนี้มันบิดพิษกัน มันต้องอ่อนๆลงมาเนี่ย ชึบ มือบัง เนี่ย พอทำไกลแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเลยคือ มันมองไม่ บิดไม่ถนัด กระจาย ทำการกระจาย กระจายกิ่งเพื่อรับแสง เพื่อจัดระเบียบพุ่มให้มันดู สวยงาม สวยของผมอะไม่รู้ว่าสวยของท่านหรือเปล่า <laughs> ความสวยของเรามันก็ไม่เท่ากัน เดี๋ยวตัดตัวนี้ก่อนรอยมันแตกใหม่ ตัวนี้ก็บิดขึ้นช่วย อันนี้จะตั้งเป็นยอด ถ้ามองหน้านี่มันจะเหมือนไม้โคนคู่นะเนี่ย เห็นไหมแต่จริงๆไม้มันจะอยู่หน้านี่ อันนี้ตั้งขึ้นช่วยสักหน่อยนึง จะได้เป็นยอดไม้ เดี๋ยวรอกิ่งมันแตกเราเราเราก็กระจายออก นี่กระจายยอดพุ่ม แล้วก็กิ่งด้านหลังแตกเราก็มาปิดด้านหลัง เห็นด้านเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะยังไม่มีกิ่งนะ คือเมื่อกี้ตัดพลาด <laughs> ตอนเข้าลวดอะไปถูกมันหักเนี่ยกิ่งเนี่ยมันต้องปิดมาเนี่ย เนี่ยเป็นด้านหลัง นี่มันแข็ง บิดลงมาให้มันดู แบนๆลงมาหน่อยช่วยกัน บิดไปบิดมาช่วยกัน โอเค นี่ภาพรวมๆก็จะได้ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง คร่าวๆหยาบๆเพราะว่าเดี๋ยวมาทำการ รอขนาดกิ่งอย่างกิ่งเนี่ยที่ต้องรอขนาดมันก่อนเนี่ย จะเห็นว่าโคนกิ่งมันใหญ่อันนี้มันเล็กเดี๋ยวเลี่ยงไปต่ออีกระยะหนึ่งก่อน มาเดี๋ยวทอดกระถางให้ดู เพราะว่าเห็นว่ามัน มันเก่าดีตัวนี้ ผิวพรรณมันเก่า ถอดออกไหมนะ นี่ นี่ ปาดดินออกสักหน่อย ชิปเห็นไหม นี่คือฐานของมัน ฐานรากฐานต้น แต่ยังไม่ได้คัดอย่างที่บอกมันต้องมันต้องคัดให้ขาวมันจะดูสวยกว่านี้ดูสะอาดตาว่างั้นเถอะ เป็นไม้กลุ่มกอสามลำ รากเดียว เป็นไงครับพี่น้องครับสำหรับไอ้ ข้าวตอกพระร่วงกลุ่มกอของผม มันเสียตรงนี้แหละเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง ก็นั่งอยู่ที่เดิมเนาะบ่นไปเรื่อยเลย นี่ นี่ด้านหลังด้วยพี่น้องนี่ด้านหลัง นี่ด้านหน้า นี่ เป็น ข้าวตอกพระร่วงกลุ่มกอสามลำ เดี๋ยวรอมันกิ่งฟูแล้วเรามาทำรายละเอียดกันใหม่ ได้ความเก่า แต่จะไปคุดมาเพิ่ม นี่เห็นไหม กระจายพุ่มกระจายกิ่งแล้ว แต่สเกลบางกิ่งมันก็ยังไม่ได้หรอก โอ้คลิปยาวแล้ว <laughs> จะตัดยาก ก็เสร็จแล้วล่ะพี่น้อง เสร็จแล้วทีนี้ทำไงล่ะก็ต้องลาแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปยาว ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมช่องเล็กๆส่วนเล็กๆของผมนะครับสวน Korat Bonsai Farm Kbf ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ อันนี้ข้าวตอกพระร่วง ไปแล้วครับสวัสดีครับผม มาตายตอนจบทุกคลิปเลยหาหาทางลงไม่ได้ <laughs>